ว่าวิธีสร้างทีมใหม่จะสิสร้างกับไผมันสิโต
สร้างกับไผ
สร้างกับคนที่เฮ็ดธุรกิจเครือข่ายแล้วบ่เคยได้ อย่าไปเอาเมทีมมา ที่หลายๆคนว่าสมัครเครือข่ายใหม่ไปวิ่งหาเมทีมบริษัทนั้นบริษัทนี้จ้างเขาก็มี แล้วมาเฮ็ดเปิบระว่างทาว่างที่บ่ว่างอีโก้ฟรีเต็มขี้แหบใหญ่น่ะ ผู้ผิดกันสับย้อนหยังนี่แหละคือยังอันนั้นเขาจะเป็นคู่มือนี่ทีมอื่นเป็นคู่มือนะ มาว่างทาว่างที่ว่างไงผิดกันเอง เพราะว่าไปเอาคนเครือข่ายมา บัดเพชรเมืองลาว คันขวาขวาไปเอาคนเครือข่ายมามักกะสิถามคำถามหลายตัว นอกจากมาถามเบิดเพื่อมันจะเอาผิดเฮา แม่นบ่ ข่อยก็บอกว่าธุรกิจของข่อยนี่ข่อยบ่เฮ็ดงานกับคนเครือข่ายเริ่มแรกเด้อ จะบอกข่อยใหญ่มาโกเดมอนคือคนข่อยมีแล้วใดข่อยใหญ่มาแม่นบ่บ่แม่นข่อยบ่มีคนจังที่เริ่มใหม่เด้อ <laughs> บ่แม่นนั่นน่ะก็จะว่าเออ ข่อยเฮ็ดกับคนที่แม่เบื่อเครือข่ายแล้วบ่แม่เบื่อแล้วคันแม่เบื่อแล้วลูกสิพาหาเงินเฮาสิเกตแบบเก่าๆทิ่มเบิดแม่ ลูกสิพาเฮ็ดพาทำพื้นที่เลยแม่มีหน้าที่แม่มีแต่ร่วมคน นัดคนร่วมคนซื้อพ่อสินค้าลูกเอามาคำเว้าลูกเว้าแล้วแม่เอาผลประโยชน์แต่ว่าไผบ่มาบ่เขามาวะ มันเป็นประโยชน์เขาได้สันติสุขนี่นี่นี่ข้อนี้ เพราะว่าเฮา ที่แรกเขาบ่ทันมาขายแฟชั่นแฟรนไชส์เขาบ่ได้ซื้อหลังจากที่ว่าเขาได้เงินพื้นที่ของเขาจริงๆแล้วเขากวดมาระบบระบบมันสิขายแฟรนไชส์ เจ้าก็ซื้อคือเก่าเพื่อจะได้พังและอาทิตย์บัดนี้ เพราะว่าประโยชน์เขาสันติสุขเขาจะบ่มันเป็นประโยชน์เขาบ่เป็นประโยชน์เฮาเขาจะบ่ฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดกับคนที่บ่เคยได้บ่เคยมีบ่เคยสำเร็จ แต่หักเฮาเชื่อมั่นเฮาไปใช้ไปกันบ่มีกินยามันเฮ็ดกับคนกลุ่มนี้ เป็นหยังคนของข่อยจึงบ่มีวัยรุ่นบ่มีเนี่ยข่อยบ่คบข่อยบ่เฮ็ด ข่อยเฮ็ดนำคนที่หนึ่งมาเขาคุยปึ๊บแล้วเขามีเงินตัดสินใจเอาเงินโลด เข้าใจบ่พอเงินเขามีอยู่แล้วผู้ลูกเต้าเขาก็มีหยังก็มีเงินมันมีนะเขาตัดสินใจกันเองเข้าใจบ่นี่คือเฮ็ดกับกลุ่มนี้อย่าไปเฮ็ดนำคนที่วัยรุ่นเริ่มต้นเด้อเอ้ยเพราะว่าอยากร่ำอยากรวยอยากฟรีเต็มกี่แห่อยู่เทิงดาวอยากไปเที่ยวต่างประเทศอย่าฝ่าวเฮ็ด เข้าใจบ่บ่จะจะฝ่าวเฮ็ด นี่คือเคล็ดลับเฮ็ดนำคนที่เบื่อแล้ว พอแล้วไปหลายแล้ว บ่เคยได้จักเทื่อนะเอ่อกระสั่นกับบ่ต้องกันแต่มีแต่ว่าแม่เฮ็ดอยู่เฮือนอยู่เคลื่อนเอามาเป็นต้นสายแต่ความจริงเขาก็ต้องเคลื่อนระบบคือเก่าแต่ว่ากลุ่มนี้อาจจะบ่ได้เคลื่อนแต่ต้นสายเพื่อเขารวมคนข้างล่างเขาไปจับมาเองเข้าใจป่ะฉะนั้นปั่นต้นสายนี่ให้จบเจ้าจะเอาจักสายก็ได้บัดนี้ ค่อยเกิดจากจุดนี้เบิดแม่นค่อยเกิดจากจุดนี้เบิด เออวิธีเขาเริ่มปั่นคนต้องเปิ้นคนมันมีอยู่สามแบบต้นนี้ข่อยสิมาสอนในคอร์สได้ คนมันมีอยู่สามแบบเด้อหนึ่ง คนเก่งกว่าเฮา สองคนเก่งเท่ากันกับเฮา สามคนเก่งหน่อยกว่าเฮา บัดคำถามเฮาสิไปหาไผก่อน
ต้องไปหาคนบ่เก่งกว่าเรา
แมนหาคนเก่งหน่อยกว่าเฮาแมนจะเพิ่มไม่ได้สิรวยมันบ่รวยดีดอกจะไปหาไผมากก็บ่รวยดีดอกแต่ว่าอุปสรรคมันที่จะเลิกตอนนี้เจ้าเขาจะบอกคนจะเลิกเพราะอุปสรรคถ้าจะไปหาคนเก่งกว่าเจ้าปุ๊บคำถามหมากหลายยังซ้อมไปน้ำเจ้าอยู่เพื่อคือแต่ไปเพื่ออยากเบาให้เจ้า ว่าไปเพื่ออยากลบเจ้าไปเพื่อนี่เด้นี่คือยังเขาผิดกันไม่ทีมดาวลาวลายไม่ทีมต่างๆกันเนี่ยก็ย้อนว่าจะไปเอาคนเก่งกว่าเจ้ามาแล้วเขาก็ไปว่าเจ้าตัวเขาจังสันจังจีดูถูกเพื่อกับมาลินเกมก็เจ้าอีกเพื่ออยากให้เจ้านี่เพคอยนั่น มันอุปสรรคตัวนี้ปิดแฟรนไชส์เดียวเป็นภาระตลอดศาสตร์บ่จำเป็น กลุ่มที่สองเอาคนเก่งเท่ากับเฮามันบอกว่าให้โตรวยก่อน โตมีก่อนซะแม่นบ่โตสำเร็จก่อนจังเฮาจังไปนำเป็นจังซั่นอีก แต่คนที่เก่งต่ำกว่าเฮานี่ แล้วแต่หัวหน้าว่าเด้จักก็ว่า ซอยแม่เด้อ แรกๆเขาเหมือนเป็นภาระเลยสันติสุขแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆคู่มือนี่เพชรจะสัวเริ่มต้นจากการลดล่างมีครบ กับสมัยเริ่มต้นแรกๆเขายังบ่เป็นจังซี่ ถามว่าคันเฮาเริ่มต้นแรกลองขึ้นที่จริงมันอยู่ในทฤษฎีนี่ได้แต่ว่าเฮาเฮ็ดผ่านมาเนี่ยเฮาผัดมันบ่เป็นทฤษฎีเฮาเฮ็ดมั่วไปเลย
อืม
เฮามีรถจักรแต่ก่อนมาเฮาไปหาไผอ่ะพูนไปหาอยู่ภูอยู่ผาพุ่นดำหน้าซอยเขาพุ่นน่ะ มันจังมีฮอดคู่มือนี่ได้บ่แม่นเฮาไปหา อาเซียนั่นเซียนี่ปักเซ่เด้อมันบ่แม่นเด้ ขึ้นกะคักเบิ่งแต่ว่าพอมันโตไปยังจะมีพวกเมพอต่างๆมาเพราะว่าตอนนั้นระบบมันลั่นแล้วไอ้พวกต้นสายทบิดมันตายไปหมดแล้ว แม่นบ่แต่มันมาจากข้างล่างข้างล่างข้างล่างแม่นบ่ฉะนั้นการปลูกแรกๆต้นสายเอาคนที่ขี้ไหลกว่าเฮา ฟังความเฮาไปสายไปกันเจ้าหาจุดนี้มาแต่มีข้อห้ามข้อหนึ่งอย่าให้เขาเฮ็ดเองจะเข้าใจบ่
ตอนเริ่มต้น
เอออยากสิบอกว่าจะเฮ็ดจะมาได้เฮ็ดได้เขามีทีมครบได้สี่สายเฮ็ดแม่ไปแม่ตายเฮานี่ตายมันไม่ได้คืออย่างนั้นมันมาเพิ่งเฮาดิ คือถ้าเขามาเขาเขาบ่ได้เก่งเท่าเจ้าเขามาเพิ่งเฮาได้สันติสุข ฉะนั้นตอนนี้นะที่เฮาคือเฮาต้องเปลี่ยนฝันเขาเป็นจริงแบบคอยสร้างแต่ละทีมนี่เขาร่วมคุณสุขภาพเขาได้เงินอีหลีได้เงินได้เงินเบิ่ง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 เงินมันไปเองมันหลังจากนั้นเพราะระบบมันลั่นนี่นี่หลังวันที่สามเดือนสิบนี่นะถามเบิ่งโลดมันจะกลายเป็นมาจักนอแนงได้มาแล้วบัดนี้ระบบมันสิคุมเองมันเพราะว่าภาพลักษณ์เสือซีนี่เต็มเสือซีนี่เต็มเสือซีนี่เต็มแต่ละมือแต่ละมือแต่ละมือภาพลักษณ์มันได้มันดูดบาดนี่ออนไลน์ยุคนี้มันยุคได้เปรียบ นี่เจ้าถาเบิ่งโลดมันสิเกิดขึ้นแบบนี้ บ่วิดคำบอกข่อยนะมันที่เป็นจังซั่นแหละ ฉะนั้นในการเริ่มต้นตอนนี้จะจำโหลดว่าค่อยเริ่มเพชรเมืองลาวถือว่ายากสุดๆหนึ่งโควิดสอง <laughs> โมเมนต์เครือข่าย เออจักดูใสเพิ่นว่าแต่เป็นยังคนจังมาเอามาได้จะคือไปก็เพราะว่าข่อยเข้าใจว่าการเริ่มใหม่ๆหาคนที่เชื่อมั่นเฮาอย่างเดียวขี้ได้กินบ่จักจักแต่ว่า แต่เขาห้ามคืออย่าให้เขาเฮ็ดเอง เจ้าต้องดูตัวนี้ให้ได้ในการให้เขาร่วมคนจะไปเว้าในการเว้าบัดนี้เฮ็ดให้เขาสิเชื่อเจ้าเจ้าต้องบอกไปแล้วต้องเป็นเงินเขามานี่คือสิ่งที่ต้องฝึกบัดนี้ บอกไปแล้วปิดขายได้เลยปิดขายได้เลยปิดกินขายได้เลยปิดกินขายเลยนี่ข้อนี้ต้องฝึกบัดนี้ เออปิดกินขายจะสิปิดได้ปิดประโยชน์เขาจะไม่สิว่าได้
มันก็ได้จากการลงให้ได้
เออแม่น
เจอเองมันก็เองฝึกเอง
เออนั่นแหละสันสุไปยังคือว่าสันเพราะว่าโคตรนี่เนาะหูบ่ว่าที่จริงอ่ะทฤษฎีเครือข่ายเขาก็สอนว่าร้อยวันอันตรายแม่นบ่เออแนวแต่ก่อนแม่นบ่บัดนี้คนเท่าเด้อเวลาเขาเฮียเฮียเจ้านี่สมมุติว่าอ่าแม่ใหญ่ซีเนี่ยเราบ่จักเสียยังเป็นแต่ว่าเราเขาร่วมคนให้เจ้าได้อยู่ หนึ่งเนี่ยเขาจะพิจารณาเขาเขาร่วมแล้วบ่ไปข้อนี้ ลมละ สองถ้าเจ้าไปแล้วปิดบ่ได้เงินเงินนี่เราบ่ได้คือเว้ารายวันเสี่ยงดูดิไปรอบสองก็บ่ได้สามบ่ได้นี่หายเลย บัดข่อยก็ยังคือเอาอยู่พอข่อยไปปึ๊บเจ้าได้เงินโหลดพอข่อยต้องเฮ็ดให้เจ้าได้เงินให้ได้นี่คือหน้าเวียกของข่อยได้ข่อยต้องปิดการขายให้เกิดเงินเขากระเป๋าเจ้าให้ได้รายวันนี่คือเวียกข่อยข่อยจะบ่ยอมเด็ดขาด
แต่ว่าคันสิปิดการขายได้ก็เว้าเรื่องผลประโยชน์เขา
ชื่อมีจะบ่เฮียนข้อนี้สรุปแล้วก็ดีอะ สรุปแล้วคือเฮาต้องเก่งเรื่องนี้และเฮาสิเก่งเบิดทุกอย่างสันติสุขเอ้ยนี่แหละแต่ก่อนเนี่ยข่อยอุกใจเรื่องนี้ได้ปัจจุบันเนี่ยข่อยภูมิใจแฮงแบบโอ้ยสู้ข่อยได้ยากเขาบอกพอข่อยเวลาเขาปิดกันขายเขาบอกความจริงบอกอีหลีและก็แม่นโหลดแล้วก็ปิดกันขายโหลดแล้วก็อยู่น้ำข่อยเลยบ่แม่นปิดกันขายตัวเขาบ่แม่นแต่ตัวเขาบัดบ่ได้ตามนั้นบทสุดท้ายมาผิดกันก็อย่างพวกเมทีมต่างๆเขาเฮ็ดนี่นะ เออ
แสดงว่าเราต้องประโยชน์เขาอย่างเดียว
ถูก
หัวใจสำคัญว่าสิปิดแผนปิดระบบปิดสินค้าก็ต้องประโยชน์
แม่นประโยชน์เขาอย่างเดียว
คนเปิดคนหยังก็บ่ต้องประโยชน์
ประโยชน์เขาอย่างเดียวถูก ฉะนั้น
เออมันก็โอเคอยู่แล้วซั่นคนเข้าใจประเด็นนะ
เออเนี่ยเจ้าต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนคือจุดโฟกัสมันคือประโยชน์เขาอย่างเดียว ใครบอกฉะนั้นเฮาจะบ่เว้าอย่างอื่นที่บอกผ่านมาเนาะคนผู้บริโภคมาปั๊บเลยนะเขากำลังเสียว่าบริโภคมันเนี่ยเอาบ่แพนโลดมันนางสี่บอกเขานะคอยฮู้ว่าผู้นี้เขาบ่แม่นเจ้าวันคิดเอาเอง เห็นมาเครียดเลยคอยพ่อว่าคอยบ่เว้าแพนกับผู้นี้เอาคือบ่เว้าเองสัตว์นี่นี่คอยไปไปนำบ่ได้กันแนวนี้เพราะคนฮู้ว่าคนมันนี่มันบ่แม่น บัดเจ้าวันบ่จักยังจะไปสั่งเขาอาจารย์เว้าแพนนี่ติบ่แพนก็เออซื่อๆได้ว่าเว้าจนเป็นชั่วโมงบ่ซื่อยังสับ มันเสียเวลาเฮามันบ่แม่นก็คือบ่แม่นจักเฮว่า อันนี้บ่แม่นก็คือบ่แม่น เออเขาต้องเว้าได้สิ่งที่ประโยชน์ของเขาแหละปิดจบพอบ่แม่นว่าต้องเอามันเป็นสมาชิกเคยก็เรียกว่าโกเดมอนมันดีเหมือนดีมองว่า เพิ่นให้ลงรหัสแฟนไซน์แต่ก็ตัวย่อยจะเอาเองนี่มันดีตรงนี้ เป็นหยังคนจังเลือกโกเดมอนจะบ่เข้าใจดีบ่ดิ เพราะว่ามันเข้าโค้งความเป็นจริงมันบ่แม่นมันบ่แม่นว่าเอารหัสเอารหัสรวยรวยไล่ล่ากินหัวคิวค่าเงินนอกระบบในระบบมันบ่แม่นครับจังซั่นบ่ต้องเฮ็ดโกเดมอนบริษัทอื่นดีก่อน เป็นหยังเพราะว่ามันใส่เงินน้อยๆแต่เฮาได้ค่ากับแนะนำบางราย แม่นบ่ อันนี้คนซื้อใส่เงินบักหลายเฮาได้ค่าแนะนำน้อยเดียว แต่ว่าเขาบ่ได้เบิ่งตัวนั้นดิ
อืมเพียงแต่ว่าสมัครนี่สมัครกาแฟกับนี่บ่ได้
แม่น
สมัครตัวอื่นได้แต่ว่าได้ลงคะแนนแต่
บ่แม่นเจ้าน้อยก็คือ
สองร้อย
ก็คือ
สองร้อย
มันมันหันไปวัดใจคนเขามาเฮ็ดหยัง
อืม
ก็คือว่าจะมาเป็นผู้บริโภคบ่หรือจะมาเป็นคนขายหรือเฮ็ดธุรกิจคันสิขายทดลองขายก็เริ่มอ่าสิบแถมสองหรือว่าเนี่ยซื้อเนี่ยสี่กล่องอะไรก็จากหกร้อยสิบหรือหกร้อยสินะจะไปขายหกร้อยสิบก็ยังได้ห้าสิบบาทต่อกล่องเกินแบบฝึกตามเงินเจ้า
คันแต่ว่าแม่ทีมก็ไปประโยคใส่เอามันก็ได้
ได้หมด
อืม
อืมได้หมด
มันก็นอกกันแน่นั่น
อืม
แต่จะแม่ทีมเพิ่น
มันบอกถึงว่าความสลาดของทีมนั้นๆบัดนี้
อืม
ใครจะว่าความสลาดของทีมนั้นๆคือระบบโกลเดมอนเขาว่ามันมันโอเคแล้วนะมันโอเคเบิดแหละเออ
จะเรียงเฮ็ดเรื่อง เพราะว่าคนคนสิเป็นแม่ทีมได้แต่ก็ต้องหนึ่งแฟรนไชส์หนึ่งแฟรนไชส์แต่ก็มีแต่ก็หมุนเอา
แม่น
หมุนมาซื้อไปมันก็เกิดยอดให้
เออ
ทีมในทีมมันเข้ามา มันก็ลงล็อกพอดี
นั่นแหละว่า ถ้าเขาเข้าใจขึ้นเขานี่ เพราะว่าคนเครือข่ายเขาจะบ่บอกมองคิดคิ้วตายก็ตายบ่ตายก็แล้วอย่าหัวมันนี่เขาเขาจะสิเฮาบ่เฮ็ดนำ เขาบอกคู่มือนี่คอยระวังแต่ขอเดียวก็คือตรงนี้คอยบ่อยากเอาคนประเภทจังซี่มาเฮ็ดงานนำบ่เอา เพราะว่าคอยให้เฮ็ดเองโลดนังว่ามันมีสามวิธีเฮ็ดบ่มีไปผิดบ่มีไปถือจังว่าหนึ่งเฮ็ดเองก็เฮ็ดไปโลดเบ้ว่าหยังก็เว้าติรับผิดชอบความเสี่ยงเอาเอง นะสองให้มีทีมพาเฮ็ดอาจจะมักไปทีมคนใดจะมักนิสัยเหมือนกันก็ไปหากัน แต่คันใส่ระบบบริษัทพาเฮ็ดเนี่ยบ่ได้คอยต้องเฮ็ดเองเข้ามานะเพราะมันที่มีความเสี่ยง เพราะว่าคอยจะเอาบริษัทเป็นบริษัทคอยดิมันบ่ได้
อืม
อันนะอันนั้นเรื่องของมันหันเขาต้องคุ้มตัวนี้ไว้ให้ได้เขาสันมันจะตายเพราะคนอื่นไปเพราะเพิ่นเลิกไปแล้วเพิ่นไปเว้าลบแล้วว่านี่ก็เหมือนเจ้าเลิกเลิกบริษัทผ่านมาแล้วเอาผู้นั้นเลิกบริษัทผ่านมาแล้วไปเว้าลบเขาแย่สั่นจนเขาสั่งหัวนะตะกี้เขาว่าจนสิเลียหำกันไปซะ เออความเพิ่นหักกัน มันออกจากเขาแล้วเธอ ผิดกันอย่างตายบ่เอาคนไหนบ่เอาดูไสก็เป็นสั่นแหละเนี่ยคนมันนิสัยนั่นเออ
บ่แล้วอีกอย่างหนึ่งคันคนเราตั้งใจก็มาเฮ็ดเป็นแม่ทีมแม่หยังกันคักแหน่มันก็
อืม
บ่ต้องเกี่ยวกับมาปลายเนาะอยากเฮ็ดซื้อมาซื้อกันยังไปแล้วก็แล้ว
แม่น คือเออ
บริษัทก็มีแต่หน้าที่ส่งสินค้า
แม่นก็ที่จริงมันก็แนวนั้น
คือกันนั่นน่ะ
ที่จริงมันก็แนวนั้นธุรกิจเครือข่าย
บ่ต้องว่าแม่ทีมผู้นั้นแม่ทีมผู้นี้มันบ่เกี่ยวนะ
คือ แม่นที่จริงเครือข่ายมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอมันมา มาเฮ็ดจริงๆอ่ะมันกลายเป็นมันกลายเป็นคนละแบบกลายเป็นแบบการปกครองอยากใหญ่นี่นะจะอยากให้เขาย่องเขาเขาเป็นหัวหน้าจะได้นี่นะกลายเป็นหัวหน้านะเขามีปมด้อยเรื่องหัวหน้าลูกหัวตานี่นะ
บัดนี้ก็
เออ
เขาเอิ้นว่าอันนั้นพร้อมนี่ ข้อยบ่จะคิดแต่แม่ทีมน่ะสิได้
เออความตอนนั้นมาเป็นเป็นยังผมบอกเพราะว่า เพราะว่าแม่ทีมนี่บ่มีผลประโยชน์ต่อเขา
อืม
บ่ได้แก้ไขปัญหาเขาสุดท้ายยอดมาหาประโยชน์ให้เขา แต่ถ้าว่าแม่ทีมนั่นโอ้ยแบบเอาเป็นเอาตายกับเขาเสื้อเนี่ยเขาสิตอบว่าจะได้โอ้ขอเฮ็ดแล้วขอขอบุญให้เจ้าหรอกให้เรารวยรถ แม่นบ่เออตอบบุญท่านคุณเล่าฉันตัวว่าอันนี้อยากให้เขาไปที่อัพเพิ่นทั้งเวทีแล้วก็บอกว่าบุญคุณบุญคุณนี่ยังมึงไม่แต่นางกินในบ่พื้นเขานี่นะ มีแต่เขาสั่งหัวติเพราะว่าเขานี่แหละคุณเพราะว่านี่นะมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมสุข ที่จริงจะต้องคิดไม่ได้เรื่องนี้นะว่าถึงว่าเออจนต่อต้องเฮ็ดให้ทีมงานเจ้าจนเขาเขาอยากเว้าซื่อเจ้าโดยความภูมิใจตี บ่เขาอยากว่าซื้อเจ้าผู้แนะนำผู้พาเฮ็ดอู้กันบ่มีเล่าเมือนั่นคันบ่มีเล่าพาเขาเฮ็ดจากจุดต่ำสุดจนมาฮอดก็อันนี้นี่ ให้เรารวยโลด ขอสิฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำให้หัวหน้าคอยมาให้แล้วพักแน่
ที่จริงที่จริงแล้วแบบว่าแนะนำคันว่าเว้าเรื่องบุญคุณของอัปไลน์แนะนำมาให้รู้จักมันก็จ้าวกันแล้วเนาะ
ก็จริงๆเจ้าก็ได้เงินนำข่อยดูดิมันเป็นธุรกิจได แม่นบ่เจ้าแนะนำข่อยมาข่อยก็เฮ็ดแต่ก็เงินก็เจ้าก็จบหากเขาเจ้าก็สิไปทนที่พวกตำบักหุ่งนี่ไปซื้อน้ำเขาก็บุญคุณเบิดเว้ย
อืม
แม่นบ่ คันคันข่อยอันนั้น อิหยังห้านแต่ละห้านนี่ก็แม่นบ่ตัวซั่นมันบ่ทนเนาะก็ว่าจะเอาของนำข่อยก็เงินข่อยให้เจ้าเดี๋ยวก็จบตัวแม่นบ่ แม่นบ่เจ้าอ่ะคันคันบ่มีข่อยตำบักหุ่งให้เจ้ากินเจ้าบ่ได้กินข้าวดอกก็แม่นก็เงินกูเด้อคือกูบ่ได้กินฟรี
อืม
นี่ก็คือการแนะนำมากก็แม่นเลยแต่ว่าแนะนำมันแล้ว เจ้ากินหัวคิ้วข่อยละเพิ่นมาทิ่มข่อย แล้วก็ว่าบุญคุณให้เขาไปหยองเพิ่น มันบ่ได้เต็มเลยเขาว่าเขาว่าสปอนเซอร์คือสนับสนุน จะต้องสนับสนุนถูกกระบวนการจนให้เขาเว้าเองว่าเขาภูมิใจอย่าจะเอาทฤษฎีมาใส่กันเอาความจริงนะคอยบ่จำเป็นนะคือคนบ่ต้องบอกคอยก็ได้คอยแฮงคอยไม่สนใจคือ